สวัสดีครับพบกับผมช่างดิว NpK ครับวันนี้เราจะมาสอน ใส่สปริงขาตั้งเดี่ยวง่ายๆกันนะครับอ่ะมาดูกันอุปกรณ์ ก็มี ไปหาจากในบ้านครับเชือกรองเท้า แล้วก็ไขควงเรามาลองไขควงก่อนนะครับที่ว่าส่วนใหญ่คนชอบใส่กัน มันจะใส่ยากนะครับเนี่ยครับ งัดปุ๊บ จะไม่ค่อยเข้านะครับ เสร็จปั๊บนี่ครับ เรามีวิธีง่ายๆนะครับเนี่ยแค่เชือกรองเท้าเส้นเดียวนะครับเนี่ยลองมาดู เวลาเราจะใส่นะครับเห็นแง่งสปริงขาตั้งเดี่ยวไหมครับเราคล้องเข้าไป คล้องเชือกเข้าไปเราพันมือหน่อยครับ จับขึ้นมาเนี่ยครับ ออกแรงดึงนิดเดียวครับ ครับเนี่ยเข้าแล้ว ง่ายๆครับ สุดยอด บอกแล้วง่ายๆเลยครับ โอเคขอบคุณมากที่รับชมง่ายๆครับ